ด่ากันฉันกับผัว จะว่ารีวิวด่ากันถือมาเยอะโพดสี่ห้าถุง โอเค He bought too much. I gossip now. He bought too much. I just like <laughs> I get thank you to him. มึงซื้ออะไรนักหนาสี่ห้าถุงแบบ แล้วก็เบียร์อีกเป็นลัง กูแบบ ดูมันให้กูหิ้วมา มันก็ตัวมันก็หิ้วมาเหมือนกันเนี่ย เนี่ย gossip มาให้กูหิ้วมามึงดูอะไรเนี่ย เนี่ยพวกแกดูอะไรดูมาให้กูหิ้วมาเนี่ยขำซื้ออะไรมาบ้างเพื่อนเสียอารมณ์เลยแบบ ยืนด่าผัวนะ <laughs> คือแบบ แล้วก็แบบคือขนมปังรีวิว everyone คือแบบก็แบบ คือจะไม่พูดนะ จะเล่าเรื่องไปด้วย โอเค จะนินทา คือกูก็คิดเงินอยู่ใช่ไหม มันก็ทำแบบถุงแบบ ฟึดฟึดฟึดอย่างนี้กูก็แบบ พอมันฟึดใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดู มันก็ฟึดฟึดเนาะพอมันฟึดกูก็ฟึดฟึดฟึด <laughs> เดี๋ยวก่อน กูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวกระทิงแดง กระทิงแดง เบคอน
Its code name was Operation Winter Storm.
อะไรอะไร
Before continuing his attack is inadequate, almost a half-hearted attempt to be seen to do the right thing.
กล้วยโอ้ยกูแบบ แล้วก็นม คือกูก็แบบ มันทำ อย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ได้ make like he make like this
Originally conceived as a two-pronged assault,
in front of me เอ้ย
it was fatally reorganized so the success of the entire operation fell on the 4th Panzer Army.
behind me. I make like this. Look at this here, okay?
This was the main thrust of the attack, supported by the badly shaken Romanian forces of the Thin Village. Even the 17th Panzer Division,
เนี่ย สติไอ้เหี้ยกู
which was to support the 4th Panzer Army,
แบบกูก็ เจอมันบ้าอย่างนี้กูก็แบบเลือก
was delayed from moving into Stalingrad
กูรู้แล้วแหละว่ามันก็ไม่เต็มอะแนวไม่สม
until 4 days after the counterattack had begun.
ประกอบอะกูแบบ มันก็ฟึดฟึดกูก็
But Manstein knew something had to be done to help.
จึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก
He worked on the assumption that the mobile elements of the Sixth Army
กูไม่รู้จะทำอะไร กูแบบขำ ต ลก
would follow his orders to break out of the pocket to the west
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย แล้วก็มีอีนางตัวเมียคนหนึ่งโอเค
and carriage advance State.
ก็เดินมากับผัวเนาะเดี๋ยวขอกินอันนี้ก่อนเนาะ
Which would enable reinforcements and supplies to pass through to Stalingrad
ฉันก็เดินมากับผัว มันมีการ
and be easy to be taken out.
มันก็ยกตีนรอเลยไว้กูข้ามถนนกูเห็นละ
4,000 tons of supplies.
ก็อย่างที่บอกไปเพื่อนที่เคยเล่าใน Facebook เนาะว่าเออ เนี่ยที่บอกไปเนาะว่าให้ดู100 เมตร มาลอนดอนมึงต้องดู100 เมตรโอเคกูดู100 เมตรแล้วไงระยะแบบ มีใครอะไรยังไง ยกส้นตีนรอไว้อย่างนี้เว้ยยกส้นตีนรอแบบเอาส้นตีนเนี่ยขึ้นมาแบบโทษนะ sorry เอาส้นตีนเนี่ยขึ้นมาแบบอย่างนี้โอเค I tell but sorry ทีนี้กูก็แบบกูรู้ละกูเห็นแล้วล่ะอีผัวเดินไปก่อนผัวยืนอยู่ตรงหน้ามันยกส้นตีนใส่ผัวเลยรองเท้าสีแดงด้วยนะมือสีแดงเนี่ย สีเสื้อชั้นในกูนะสีเนี่ยโอเค กูก็แบบ พอเสร็จปุ๊บเนาะกูก็เห็นแล้วล่ะพอเสร็จปุ๊บกูเดินไปยืนตรงหน้ามันเลยกูก็ยกเลยเว้ยเนี่ย ตรงเนี้ย <laughs> หน้ามันเต็มเต็มโอเคตีนอะใส่หน้าเต็มเต็มคนแม่งดูแบบ เฮ้ยมันต้องตีกันแน่เลยคนแม่งตะลึงอะเออ กูก็แบบยกตรงส้นตีนเอาส้นตีนยกตรงหน้ามันเลยเออ มันก็แบบ แต่มันเหมือนอะไรมีอะไรติดตีนจริงกูคิดว่าเหยียบขี้หมาแหละแถวนั้นขี้หมาเยอะเออ เพราะเมื่อเช้าเห็นหมามาขี้แถวนั้น กูก็ยกดูด้วยแหละว่าขี้หมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ พอดีเลยจบหมอโอ้โหแบบ อะไรจะขนาดนั้นกูแบบ สรุปคนก็แบบตะลึงอะว่าเฮ้ยแม่งต่อยกันแน่นอนอะไรเงี้ย เฮ้ยโดนัท คนตะลึงแบบต่อยกันแน่นอนแต่ก็ไม่ได้ต่อยหรอกตลก ไม่ได้ชกหรอกอันนี้ของฉันจะกินกะนี้ วันนี้ฉันกิน snack จะซื้อมาให้ลูกอะจะว่าจะส่งไป เดี๋ยวค่อยไปซื้อให้ลูกเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน
One game, by the way, that kicked off at 1 o'clock as well. It was goalless at half time. Against Bristol Rovers.
ไอ้นี่ก็ kick off ตลอดเวลาไอ้ควายเนี่ย
Bristol Rovers, of course, still manager
ฉันจะรีบทำรีวิวเร็วๆเด้อ เพื่อนๆฉันจะต้องรีบไปทำอันนี้ให้อีผัวอุ้ยมือไม้สั่น มือไม้สั่นเหี้ยตลก เอาไอ้โจ๊ก มือไม้สั่นไก่ ที่ทำเบอร์เกอร์ ขนมปัง ช็อกโกแลตซื้อมาก็ไม่ค่อยได้กินหรอกไม่กินไม่เคยกินมีแต่กูกินตลอดหิว Red Bull ก็เลยไปซื้อมานี่ Red Bull เห็นไหมก็กินประจำกินบ่อย
At the moment, 10 points ahead of United and 16 ahead of Liverpool.
นึกอยากแล้วว่าอย่างอื่นมันไม่รสเหมือน Red Bull นะเออ ถ้าเป็นเครื่องดื่มชูกำลังจริงๆอะนะ แบบอย่างนี้จริงๆอะนะตาเนี่ยมันดีกว่าคิดว่านะ มันอร่อยกว่าว่ะ
10 in front, there is not much we can be beaten. But right now,
นี่แหละเพื่อนเล่าให้ฟัง
we have a game.
มันก็ยกตีนใส่เลยแบบ ไม่มีมารยาทกูจำเป็นต้องมีมารยาทกับมึงหรือเปล่าวะ ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมีมารยาทกับมึงอะก็คนเหมือนกันนะ ถึงมึงจะขาวหรืออะไรเป็นฝรั่งได้ก็คือคนมีมือมีส้นตีนเหมือนกันนี่แหละ
Accomplished to say it's enough.
เหยียดคนอื่นเขาก็ไม่ดูหนังหน้าเจ้าของอะ
You have a margin
กูก็แบบอยากบอกอย่างเงี้ยแต่ว่า
to do
ไม่มีมารยาทก็ไม่มีมารยาทใส่กูก็ยกเลยต่อหน้ามันเลยแหละ คนแม่งก็มองเลยร้อนโทษร้อนก็
The confidence is already from weeks ago.
คนก็มองต่อหน้ามันเลยอะ
We
กูก็ดีแหละ กูก็อยากให้คนมองเงี้ยดีละมึงจะได้เห็นมั่ง ว่าทำใส่คนอื่น แล้วคนอื่นเขาทำใส่มึงแล้ว มันเป็นยังไงการที่มึงทำคนอื่นเขาขายหน้า แล้วเขาทำใส่มึงมันเป็นยังไงอือฮึกูแค่สั่งสอนอีพวกเกรียนนะ นั่นแหละ โอเคเพื่อนก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะ ระวังกันด้วยที่ไม่แต่งหน้านี่ไงมันก็จะเหมือนหน้าคนจีนนะ เห็นไหม คือโคตรแนวกูมาอย่างเงี้ยหน้าตากูมาอย่างเงี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรนะตลก มันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ก็เล่าสู่กันฟังโอเคเดี๋ยวฉันจะไปนั่นแหละ หรือว่ากูหุ่นดีกว่ามันเดี๋ยวจะต้องเต้นเต้นโชว์สักหน่อย
On the back step, but can you take a step back at Stage and say, "Oh, this has been a fantastic run," and actually enjoy it a little bit?
ต้องเต้น โชว์ ต้องเต้นโชว์
Yeah, I'm enjoying every day, of course.
ต้องเต้นโชว์
I learned through the ages before when I win a game after 1 or 2 hours, I was thinking already in the next one. Now,
ต้องเต้นโชว์ตลก
that night, forget everything and enjoy the victory.
ให้มันไส้ ให้เกียรติเยอะๆให้หมั่นไส้เยอะๆให้เกียรติเยอะๆ
And I'm thinking for the next one the day after.
ชอบ ตลกเหมือนกูเป็น โรคจิตก็จิตนิดนึงแหละเออ
Does that affect your relationship with Mikel Arteta? I spoke to him earlier in the season.
ไม่ชอบคนขี้ฉานะแกเออโอ
He said how important
เค
people like you
ก็ประมาณนี้แล้ว กันเนาะ
were to him to speak to, especially when things aren't going
พอสลัดใส่กูก็ตึกตึกขยึก ตีนนะขยึกตีน
the way you'd like.
ใส่
I speak the last month, 2 months, with Arsenal as well.
แก่ แล้วหัวก็งอกและแก่กว่ากูอีก แต่ว่า คงจะเป็นอีทรงนี่อ่ะโอเคโอเค
It's better than the opens
เพื่อนๆไปละบ๊าย
in terms of way of play and already one back.
บาย ไปทำกับข้าวผัวก่อน
Every manager